ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแมวกินลูก ฝันเห็นแม่แมวกินลูกของตัวเอง แปลว่าอะไร ฝันเห็นแมวกินลูกของตัวเอง คุณก็มีดวงเรื่อง ความผิดหวัง ผิดหวังในหลายๆอย่าง ผิดหวังในความรัก และอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ ฝันเห็นแม่แมวกินลูกตัวเองเนี่ย จะเกิดเรื่องน่าอดสูใจในเรื่องความรัก คุณต้องระมัดระวังตัวในช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณจะมีปัญหาการทะเลาะกับคนรักจนถึงขั้นเลิกลากัน ช่วงนี้สุขภาพของคุณทรุดโทรมจะมีคนไม่ดีเข้ามาติดพัน จะมีคนไม่ดีเข้ามาติดพัน ฝันเห็นแมวดำกินลูกตัวเองเนี่ย มีคนไม่ดีปล่อยข่าวลือ แต่งเรื่องนินทาคุณ มีคนต้องการจะแก้แค้นคุณ มีคนเอาเรื่องไม่ดีของคุณเนี่ยออกมาพูด คุณควรจะหาทางอยู่นิ่งๆ อยู่สงบสงบสักระยะหนึ่ง รอให้เรื่องไม่ดีเนี่ยมันผ่านพ้นไป เลขนำโชค หนึ่งสาม หนึ่งสาม